ได้ข่าวว่าปีนี้เนี่ยสีนี้ไม่ได้ฮอตที่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามีคนบอกนะดุดว่าสีอื่นๆเนี่ยชาว ไทยเนี่ยชอบมากกว่าสีส้ม แต่สีส้มนี่กลายเป็นมีมมากกว่า ดูเหมือนว่าทุกคนจะแซวแบบสีส้ม บ้างก็ชาเย็นมั่งชาไทยนะบ้างก็จีวรมั่งบางอะไรสารพัดที่พี่จะทำกันเลยนะมันก็จะโอเคมันก็เป็นไปได้อยู่แค่รงแค่รอดว่ากันไปเนาะก็เป็นสีส้มที่ดูสวยดีนะในความรู้สึกของเราคือ ก็ดูหรูหราดีแล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันก็เป็นพื้นที่ที่เหมือนกับว่ามีพื้นที่สำหรับตัว MagSafe ขึ้นมาเนาะทุกอันเลยก็จะอาจจะมีความตัดกันหน่อยแต่บางคนจะมองว่าเออถ้ามันเหมือนกันหมดมันจะสวยกันไหมเพราะว่านี่เอาจริงคุณดูหน้ากล่อง เห็นป่าว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดูไม่ ไม่สว่างเท่าเห็นไหม ไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยมันดูมืดกว่าไหมเราดูหน้ากล่องเวลาเราดูรูป render อย่างเงี้ยมันจะแบบอ๋อนิดนึงเนี้ยนะแต่พองี้ปุ๊บเนี่ยมันดูนิดนึงเห็นไหมพอมันไม่ใช่รูป render ปุ๊บเนี่ยนะเพราะว่า reindeer เป็นคนเลยนะคนอีสานถูกต้องฮะถ้าเรนเดียล่ะเป็นกวางอะไรอ่ะนี่แหละทุกคนคือสีที่ทุกคนถามหากันเออสำหรับเราเรามองว่าสวยนะสวยแบบ luxury เลยแต่ว่านี่เรามี สิบเจ็ด Pro เธอแล้วสีน้ำเงินอันแนนเธอ มันช่างสวยมากโอ้ยมันเข้ากับเสื้อฉันเลยว่ะ ฮัลโหลเธออยู่ไหนอ่ะอ๋อเหรอพอดีโทรมาด้วย iPhone สิบเจ็ดอ่ะ Pro ด้วย <laughs> นี่นะคือสีน้ำเงินก็สวยดีเหมือนกันปีนี้ก็จะไม่ได้มีสีดำเนาะและมีสีหนึ่งเนี่ยสีขาวแต่ว่าจริงๆอ่ะไปดูของจริงมาแบบไม่ใช่ดูดูในรูปที่เขาถ่ายมาเหมือนมันจะออกเงินเงินมากกว่าออกดู silver อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นยังไงเพราะว่าไม่มีแต่ว่าไอ้ตัวที่มีอยู่เนี่ยก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปดูสองรุ่นนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงแตกต่างกันอย่างไรสเปคเป็นอย่างไรบ้างนะคะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา พูดถึงตัวโปรในปีนี้เนี่ยความพิเศษก็อาจจะเป็นเรื่องราวของวัสดุใหม่แหละใช้เป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปชิ้นเดียวด้วยความร้อนนี่ฟังขึ้นมาก็เก่งเหมือนกันนะทำออกมาแบบโอ้ดูเนียนสวยมากนวัตกรรมในการผลิตนี่ดีมากเลยนะฮะแบบว้าวมากแล้วก็ขอบเนี่ยบอกเลยว่าไม่คมเลยนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยหน้าจอทั้งสองรุ่นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า Ceramic Shield รุ่นที่สองซึ่งแข็งแกร่งกว่าเดิมเนี่ยสามเท่านะคะแต่จากที่ดุดเนี่ยใช้มาตลอดเนี่ยบอกได้เลยนะว่าต่อคุณจะเป็น Ceramic Shield รุ่นที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยนะยังไงมันก็เจอขนแมวได้ยังไงก็แหกบอกเลยนะทุกคนเราก็เลยต้องเข้าสปอนเซอร์กันแหละทุกคนแต่แดนโอ้โหนี่คือ Ablemen ทุกคนแล้วดูดิสีส้มเหมือนกันด้วย นี่ขายของแล้วทุกคนไปซื้อกันด้วยนะไปลุยนี่คือฟิล์มกระจกป้องกันหน้าจอคุณภาพระดับโลกจาก Ablemen ทุกคนนี่บอกเลยว่าเขาจะเน้นไปทางรุ่นระดับเรือธงเลยนะทุกคนตั้งแต่พวกสมาร์ทโฟน iPhone ต่างๆนะ iPad นะคะ Apple Watch ต่างๆเนี่ยตัวฟิล์มตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่ากระจก Full Frame Corning Anti-Reflective นะคะพร้อมกับชุดติดตั้งสำหรับ iPhone สิบเจ็ด Pro แล้วก็ สิบเจ็ด Pro Max ตัวนี้เนี่ยมีนวัตกรรมเคลือบนะคะลดแสงสะท้อนหน้าจอปกติเราไปติดฟิล์มที่ไม่แพงมากหรือฟิล์มธรรมดาเนี่ยมันไม่กันไงแต่ว่ารุ่นนี้เขาใส่ตัว Anti-Reflective มาเหมาะกับคนต้องการลดแสงสะท้อนบนผิวกระจกทำให้มองได้ชัดขึ้นต่างๆกระจกเนี่ยเป็นเกรดเดียวกับหน้าจอเลย touch ลื่นเลยทีเดียวนะคะให้สีสดคมชัดนะคะรองรับแรงกระแทกสูงสุดเนี่ยที่สามเมตรแถมยังเคลือบสารกันรอยนิ้วมือด้วยให้จอเราดูสะอาดอยู่เสมอมาพร้อมกับชุดติดตั้งมากมายในกล่องนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่กล้ารับประกันถึงห้าปีโห แล้วมาพร้อมฟิล์มกระจกเลนส์กล้องนะคะ Sapphire สำหรับ สิบเจ็ด Pro ก็ สิบเจ็ด Pro Max ด้วย ปกป้องเลนส์กล้องที่ดีที่สุดตัวท็อปที่สุดมาตรฐาน จี ไอ เอ นะทำจากแร่ Sapphire แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง จี ไอ เอ เนี่ยคือสถาบันรองรับการผลิตอัญมณีระดับโลกทุกคนแกร่งรองจากเพชรอะเป็นรอยยากทนรอยขีดข่วนได้ดีนะคะ แล้วก็กระจกพวกนี้เนี่ยกระจกใสพิเศษถ่ายรูปคมชัดนะคะ ขอบเงางามมี สาม สีให้เลือกด้วยรับประกันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเปลี่ยนใหม่ได้ฟรีเมื่อแตกร้าวนั่นเอง อ่าอย่าลืมนะทุกคนสามารถช็อปได้ทุกช่องทางนะ ทั้ง Ablemen Online Official Store นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ ablemenbrand dot com หรือว่า Shopee แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ อย่าลืมใส่โค้ด StepGeek ของเรานิดนึงนะคะ Able แล้วก็ เอส จี สิบเจ็ด นะคะ รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน ซึ่งคือซื้ออันหนึ่งก็ได้แล้วอะหนึ่งลด หนึ่งร้อย แล้วฟิล์มนะ ผ่านช่องทางเว็บไซต์นะคะ Ablemen หรือว่า Shopee นะคะ อย่าลืมนะ กระจกป้องกันจอ Ablemen นี่ถือว่า ถือว่าพรีเมียมนะ ประสบการณ์การใช้งานคือดีกว่าแน่นอนอืมเอาล่ะถ้าเกิดคุณอยากได้ฟิล์มกระจกที่มันแบบพรีเมียมระดับแบบคุณซื้อโทรศัพท์มาราคาสูงเนี่ยนะ ก็ต้องปกป้องดีๆไปเลยเนี่ยนดุจก็เชียร์ Ablemen อยู่กับนดุจมานานมาก หลายต่อหลายปีนะคะ แล้วก็ยังคงได้รับการยอมรับจากกลุ่มคนที่ใช้ระดับเรือธงเป็นอย่างดีว่านี่คือฟิล์มที่ดีมากนะคะสำหรับนดุจเองก็ถือว่าดีมากวันก่อนอันนี้สาบานมาพูดเรื่องจริงวันก่อนน้องคนหนึ่งเขามาบอกว่าพี่ไปติด Ablemen มาว่ะ แล้วแบบโหรู้เลยว่าฟิล์มคนละเรื่องเนี่ยมันมันรู้สึกยังไงอะคือถ้าเกิดว่าคุณซื้อพรีเมียมแล้วเนี่ยอยากให้ประสบการณ์มันดีด้วยเนี่ยเราคิดว่าซื้อพวกแบบคุณภาพดีๆเงี้ยไปเลย อันนี้ work แน่นอนนะคะอ่ะยังไงเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดู สอง เครื่องกันแบบเต็มๆกันดีกว่าค่ะว่าเครื่องนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไปกันดูกันเลยเย้อ่ะชาวบ้านเขารีวิวกันแล้วทุกคนมาดูนะดุด react แบบสัมผัสแรกกันบ้างนะเราแบบเอาแบบตรงๆเลยนะเราคิดว่าสวยสวยตรงที่ว่าคือเขากล้าเล่นกับสีสดใสซึ่งนดุดชอบอยู่แล้วแล้วก็เล่นกับกลุ่ม luxury เนี่ยถือว่าใจถึงเหมือนกันนะในขณะที่หลายๆแบรนด์เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาไม่กล้าเล่นสีอย่างเงี้ยในกลุ่มของ luxury ใช่ไหมแบบว่าตัวแพงตัว flagship เรือธงอะไรเงี้ยจะไม่กล้าเล่นจะเล่นกับรุ่นรองรุ่นล่างอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเขากล้าเล่นแล้วเจ๋ง อันนี้คือ Pro Max นะเดี๋ยวทุกคนดูสีน้ำเงินนะนี่เห็นไหมอันนี้เป็น สิบเจ็ด Pro นะก็สวยเหมือนกันสำหรับตัวนี้เห็นปะ แล้วว่าเขากล้าเล่นมากแต่ว่ามันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นว่าไอตัวที่เนี่ยไอเนี้ยติด MagSafe ได้อันนี้จริงแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ติดอะสีมันที่มันตัดกันเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าในความรู้สึกสำหรับเราเรามองว่าอืมถ้ามันแบบเป็นสีเดียวกันหมดอ่ะมันจะคล้ายๆเดิมหน่อยแต่อันนี้มันก็จะมีความแบบ อ่าตัดตัดกันนิดนึงซึ่งพอมันอยู่กับสีที่มันเข้มๆอย่างเงี้ยมันก็เท่ดีแล้วพอมันมาอยู่กับสีสันที่มันดูสดใสอ่ะเออว่ะมันก็ดูน่ารักดีแต่มันก็จะแปลกๆนิดนึงสำหรับคนที่มองว่าแบบ เออแบบเหมือนมี layer สองอันแบบอ่านี่อ่อนนั่นเข้มอะไรเงี้ย อ่ะแล้วทุกคนว่ายังไงบ้างสำหรับตัวนี้นะคะรอบนี้ปรับเปลี่ยนตัวกรอบมาเป็นอลูมิเนียมเพราะว่าอยากจะให้ตัว ระบายความร้อนเนี่ยทำได้ดีขึ้นก็เลยใช้เป็นอลูมิเนียม แล้วก็ยังมีตัว Camera Control เนี่ยอยู่ เหมือนเดิมนะคะในขณะที่ตัวเครื่องใช้ความโค้งมนแล้วก็จับเนี่ยบอกได้เลยว่า อาการบาดมือที่เราเคยเจอคมๆตรงขอบจอสมัยก่อนอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราไม่เจอนะรู้สึกว่าเออมันมันรับคมได้ค่อนข้างดีมากพูดง่ายๆคือ feeling การจับถือสัมผัสเนี่ยสำหรับเราคือดีมากๆนะคะสองตัวนี้เนี่ยต่างกันก็หลักๆก็คือตรงขนาดหน้าจออันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่ามันจะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าน้ำหนักสองตัวเนี่ยถือว่ามีน้ำหนักเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะถ้าเทียบกับเรือธงสมัยที่ที่พยายามจะให้มันเบากว่านี้อันนี้ก็จะมีน้ำหนักหน่อยแต่ก็ดูแน่นมากดูคุณภาพมากตามแบบของ iPhone จริงๆนั่นแหละอืมอ่าเนี่ยทุกคนดูตัวเก่า สิบหก Pro Max เห็นไหมเออ นะก็ได้ข้อมูลมาว่าตัว MagSafe เนี่ยมันจะไม่ต้องใช้วัสดุประมาณนี้มันจะติดได้มันก็เลยต้องแบ่งโซนออกมาเป็นประมาณนี้เข้าใจใช่ไหม คือถ้าแบบเก่าก็คือเรียบหรูอะแต่ตรงๆหน้าตามันก็เหมือนเดิมมานานนะเนาะ มันก็พอปรับเปลี่ยนกันบ้างมันก็โอเคมันก็ดูแปลกใหม่ดีไม่งั้นคนก็จะแซวอีกว่าอ่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่ล่าสุดมีข่าวว่าอะไรเสี่ยวมี่รุ่นใหม่ตรงนี้เป็นจอภาพฮัลโหล อะไรกันขนาดนั้นนะก็เก่งเกินนะ อ่ะเอาเป็นว่าอันนี้ก็ดูสวยงามดีในความรู้สึกของเรานะคะเดี๋ยวพาไปดูสเปคโดยรวมก่อนละกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะและนี่คือสเปคโดยรวมของ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ก่อนละกันนะก็จะเห็นได้ว่าหลายๆอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้นมากล้อง สี่สิบแปด ล้านทั้งหมดเลยนะคะมี Optical ตามนี้เลยนะคะ สี่ เอ็กซ์ Optical แล้วก็ตัวกล้องหน้ากลายเป็น สิบแปด ล้านพิกเซลหมดแล้วนะทั้งตัวธรรมดาตัว Air ตัว Pro Pro Max ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็น สิบแปด ล้านพิกเซลทั้งหมดแล้วนั่นเองนะคะมาพร้อมกับ iOS ยี่สิบหก นั่นเองนะอืมนี่คือสเปคทั้งหมดนะไปดูเองแล้วกันนอกตามนี้จริงๆเรื่องสเปคทุกคนก็คงจะทราบดีแล้วแหละแต่ว่าทุกคนอาจจะอยากทราบ reaction แบบเออสัมผัสแล้วเป็นไงในในสาวก Android แบบนดุจนะคือถ้าเทียบกับสาวก Android แบบนดุจเนี่ยเรามองว่า iPhone ก็คือ iPhone นะนดุจเองก็ถือ iPhone แบบถ้าเอาแบบจริงจังเลยก็คือ สิบสอง แล้วก็โดดมา สิบสี่ Pro สิบห้า Pro Max แล้วก็ยังเป็น สิบห้า Pro Max อยู่ทุกวันนี้ สิบหก Pro Max นดุจไปเล่นเกมสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่า iPhone อ่ะมันมันทำได้ดีมากๆเลยคือการเล่นเกมทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูนี่เป็นไงขิงไหมตากล้อง หกสิบสอง ดาวบอกเลยว่ามือถือที่พาฉันมาไกลได้ขนาดนี้คือ iPhone สิบหก Pro Max เออเมื่อกี้นี่เกี่ยวกับเนื้อหาโดยตรงนะทุกคน <laughs> ด้วย iPhone อ่ะ iPhone อ่ะมันมี Touch Screen ที่แบบดีมากจริงๆเนี่ยทุกคนดูนะแบบ กราฟิกเนี่ยมันก็ลื่นไหลมากตัวนี้ใช้ ซี พี ยู เป็น Apple เอ สิบเก้า Pro นะคะตัว จี พี ยู เนี่ยจะเป็น หก แกนซึ่งถ้าเป็นตัว Air เนี่ยมันจะมีแค่ ห้า แกนซึ่งจริงๆตัวเลขไม่ได้ต่างกันมากหรอกนะคะมันนิดหน่อยตามแบบนี้แต่ว่า ความลื่นไหลเรื่อง Touch Screen อะไรต่างๆเนี่ยเราต้องยอมรับจริงๆว่า iPhone อ่ะเป็นโทรศัพท์ที่ทำได้ดีมากในเรื่องนี้นะคะ แต่ Android ถามว่ามีไหมที่ Touch ดีๆมีเหมือนกันอย่างกลุ่มของ Red Magic iQOO อะไรที่มาแบบเป็น gaming อ่ะอันเนี้ยมันก็ถือว่าทำได้ดีไม่แพ้ iPhone แต่ว่าถ้าเราเทียบกับแบบแบรนด์ที่ใกล้เคียงอย่าง Samsung อะไรเงี้ยเราบอกเลยว่า Samsung เนี่ย Touch Screen อ่ะสู้ iPhone ไม่ได้จริงๆนะคะคือ iPhone เนี่ยมัน Touch ดีมาก การันตีจากที่นดุดเล่น อาร์ วี ได้ หกสิบสอง ดาวเนี่ยนะ บอกได้เลยว่า โอ้โห Touch มันมันดีมาก ตอนนี้นดุดไม่มี gaming phone โดยตรงนะฮะดังนั้นก็เลยต้องใช้ iPhone เล่นไปก่อน ซึ่งก็บอกได้เลยว่าประทับใจในเรื่องนี้มากๆนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันแน่นอนมันมาพร้อมกันก็คือ iOS ยี่สิบหก ที่ เราเองก็ได้รีวิวไปแล้วในตัวของฟังก์ชันอย่าง Liquid Glass นะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยความเป็น Liquid Glass เนี่ยมันก็มีความสวยงามดีหลายๆคนก็แซวว่าเออหน้าตา ยู ไอ มันแบบว่าดูแบบเหมือน iPhone iOS สี่ รุ่นแรกๆอ่ะเหมือนพวก iPhone สี่อ่ะนะดุดก็พูดไปตั้งแต่เมื่อหลายเดือนที่แล้วละตอนที่ทำ beta ว่าเออว่ะรู้สึกว่ากล้องมันเหมือนจริงๆ แต่ว่าตัว Liquid Glass เองก็นดุดเองลองใช้เนี่ยส่วนตัวเนี่ย แอบรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆอ่ะตัว สิบหก Pro Max ของนดุดอ่ะเนี่ยคือนดุดอ่ะใช้ตัว beta มานานมาก อันนี้ตัวเต็มแล้วนะ คือ ใช้มานานจนรู้สึกว่าแบบ อืม รู้สึกว่าบางทีอ่ะไอความแบบ Liquid Glass อ่ะมันแอบลกตานิดนึงในความรู้สึกของเรานะ แต่คนชอบก็ชอบไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ เออ อันนี้มันก็เป็นแค่แบบสัมผัสแรกเนาะ ดังนั้นถ้าถามเราก็ อืม มันแล้วแต่คนแหละ แต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่อะแต่เราแค่รู้สึกว่า เออเราแอบชอบความแบบมินิมอลง่ายๆ แบบเดิมมากกว่าการที่ใส่แบบ เป็นแบบลวดลายเยอะๆอะไรเงี้ย ซึ่งก็จะค่อนข้างแปลกหูแปลกตาอยู่พอสมควรสำหรับ อ่าสำหรับ iPhone อะไรเงี้ยที่มีทุกอย่างเป็นแบบ อย่างเงี้ย เออ มันจะมีความแบบสำหรับเรานะค่อนข้างแปลกหูแปลกตาอย่างกล้องเงี้ยใช่ไหมเข้าไปปุ๊บเราก็เจอทุกอย่างที่เป็นแบบ เนี่ย อ๋อ ตอนแรกเป็น glass กว่านี้อีกนะ นี่พอตัวเต็มมา glass หายไปแล้วนะเนี่ย จำได้ไหมใครไม่จำไม่ได้ไปดู StepGeek ตอนแรก เนาะ เออ อะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมก็ประมาณนี้ในตัวของ iOS ยี่สิบหก นะ อีกหนึ่งตัวที่เราชอบมากก็คือตัวกล้องหน้าตัวนี้แหละที่ใช้เซ็นเซอร์เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเราก็สามารถทำ เขาเรียกว่าแนวนอนแนวตั้งได้โดยที่ไม่ต้องขยับเนี่ย อันนี้เวลาเพื่อนถ่ายเยอะๆ เวลาเราถืออย่างเงี้ยก็ดูถนัดกว่านะฮะ Camera Control เนี่ยยังใช้ได้ แล้วก็มีตัวของซูมอัตโนมัติ Center Stage ต่างๆนะฮะที่เราสามารถใช้งานได้ทั้งตัววิดีโอตัวรูปภาพอะไรต่างๆเนาะตัวที่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็คือตัว นี่เลยนะคะการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องคู่แบบนี้นะคะซึ่งก็จะมีข้อจำกัดอยู่ที่เราเล่นเนี่ยก็คือว่าอย่างไอตัววิดีโอกล้องคู่เนี่ย ตัวเนี้ยมันขยายไม่ได้หมายถึงว่ามันขยายให้เต็มจอไม่ได้ มันอยู่ได้แค่เนี้ยอืมแล้วก็สลับ ให้ตัวเราใหญ่ตัวข้างหลังเล็กก็ไม่ได้นะ สลับไม่ได้เลย อันนี้ก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่จริงๆมันน่าจะปรับได้นะ เนี่ยทุกอย่างกลายเป็น liquid glass หมดเลยเห็นไหมปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยอืม ก็จริงกล้องมัน iPhone อ่ะมันมันกันสั่นดีอยู่แล้ว เราไม่รู้สึกกังวลใจอะไรนะคะเนี่ยกล้องหลังก็ใช้ได้หมด Ultra Wide Optical ก็ได้เหมือนกัน นะฮะได้หมดอืมนะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์ตัวใหม่เนี่ยแน่นอนนอกจากจะกว้างจะอะไรแล้วเนี่ยการสั่นเองก็มันใหญ่ขึ้นเนาะการสั่นเองก็ทำได้ดีขึ้นด้วย อยู่ที่มุมมองแต่อาจไม่ใช่ฟีเจอร์ใหม่สำหรับชาว Android ชาว Android จะแซวว่าแบบเอ้ยฮัลโหลเพื่อนฉันทำมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณภาพไงคุณภาพของเขาก็คือเรื่องการสั่นเรื่องงานวิดีโออะไรเงี้ยก็ ยังคงทำได้ดีอยู่นั่นเองนะคะอ่ะนี่คือ iPhone สิบเจ็ด Pro Max นั่นเองนะส่วนตัว สิบเจ็ด Pro เนี่ยแน่นอนว่ามันต่างกันที่ขนาดเรื่องของแบตเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าถามว่าน่าใช้ไหมก็ถ้าไม่อยากได้ iPhone จอใหญ่มากแต่อยากได้อัดแน่นคุณภาพเราก็มองว่า work เหมือนกันตัวสีเนี้ยเราคิดว่าเป็นสีที่ดูเคร่งขรึมได้แบบไม่ดูดุเกินไปแล้วก็ไม่ดูหวานเกินไปผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีอันนี้น่ะนะคะเออพูดเหมือนขายของเลยว่ะนะแต่มันประมาณนี้แหละ มันแต่ว่าน้ำหนักมันเยอะนิดนึงนะคะนิดนึงสำหรับเราเยอะไปหน่อยแล้วก็แต่มันแบบมันสัมผัสแล้วมันรู้สึกว่ามันเออมันหรูหรามันเนี่ยมันรู้สึกแบบพรีเมียมโว้ยอะไรเงี้ยคือ ลักษณะของมันก็จะประมาณนี้ความรู้สึกของเราก็คือดีนะ สัมผัสคือดีแบบดีเลยอ่ะอืมอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูสเปคก่อนละกันนะนี่คือสเปคของ iPhone สิบเจ็ด Pro นั่นเองนะเออก็จะตามนี้เลยนั่นเองนะฮะในตัวของสเปคทั้งหมดนะคะรวมถึงกระจกเนี่ยเป็น Ceramic Shield รุ่นที่สองด้วยนะคะแข็งแกร่งขึ้นแต่ถึงจะแข็งแรงอย่างไรจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ iPhone พยายามจะพูดมาหลายปีก็คือแบบฉันมีกล้องนะจ๊ะสองระยะนี่นี่จริงๆมันคือกล้อง telephoto อันเดียวนี่แหละแต่มันทำ สี่ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ได้ก็บอกว่าเออเหมือนมีสองกล้องอะไรเงี้ยแบบไม่สูญเสียรายละเอียดอะไรเงี้ยเออถ้าพี่จะพูดอย่างนั้นมันก็ถูกแหละแต่ว่ามันแอบจะดูแปลกๆแต่บางคนจะเข้าใจว่าอ๋อมีเลนส์ซูมสองระยะเหรอเปล่า เลนส์ซูมมันมีระยะเดียวเหมือนเดิมก็คือ Optical สี่ เอ็กซ์ แต่ แปด เอ็กซ์ เป็น lossless zoom แต่ว่าความละเอียดตอนเป็น แปด เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะน้อยลงนะใช้ได้ไม่เต็ม เออก็เป็นวิธีพูดของเขาแหละแต่จริงๆก็คือมีกล้องตัวเดียวอันนี้คือซูมแบบเอ่ออันนี้คือระยะ สี่ เอ็กซ์ อันนี้คือ แปด เอ็กซ์ ถามว่ามันคมไหม อย่างที่บอกว่าด้วยด้วยระยะมันอ่ะคือมันเป็น สี่ เอ็กซ์ Optical เนี่ย มันก็ ไม่เท่าไหร่มั้งตัวหนังสืออะไรก็ไม่ได้ชัดมากนะ แปด เอ็กซ์ หน่อยดิอ่าก็ดูเหมือนจะมี เอ ไอ อัดขึ้นมานิดนึงเห็นไหม อืมก็อันนี้แค่ลองนะ เราว่าก็ก็ประมาณ iPhone เราว่า Android กล้องดีกว่านี้ถ้าจะเอาเรื่องซูมเรื่องอะไรนะ เราก็รู้กันอยู่แล้วจริงๆนั้นนดุจเองก็ถือ iPhone มาคู่กันกับ Android อยู่ แบบนานอยู่แล้วอ่ะคู่กันมาตลอดเพราะเราต้องศึกษาเนาะเราก็ยังไม่เคยเห็นว่าเลนส์ซูมของ iPhone จะถ่ายสวยสู้กับตัว อ่า Android ได้นะยิ่งเจอ vivo นดุจเข้าไปนี่สถานเลยอ่ะอ่ะอย่างตัวเนี้ย เอ็กซ์ สองร้อย Pro นดุจอ่ะเอาว่าดีไม่ดีนดุจเองก็ซื้อมาใช้เองอ่ะ คุณลองคิดดูแล้วกันว่าแบบว่านักรีวิวอย่างนดุจอ่ะยังซื้อมาใช้อ่ะแสดงว่าเลนส์มันอ่ะซูมกล้องอะไรเงี้ยมัน มันสุดยอดอ่ะเออแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาวๆนะอันนี้เราบอกเลยนะเนี่ยทุกคนถ้าเกิดเราจะใช้ฟิลเตอร์ของ TikTok อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย iPhone มันเหนือกว่า Android เยอะโดยเฉพาะตอนแสงน้อยถ้าเกิดว่าแบบกลางแดดกลางเขาเนี่ยไม่เป็นไร ได้อยู่สู้กันได้อยู่แต่ว่าถ้าแบบแสงน้อยลงเมื่อไหร่เนี่ย iPhone มันดีกว่าอยู่แล้ว อันเนี้ยความลับของนางฟ้าสมัยนี้เลยนะก็คือใช้ฟิลเตอร์ TikTok สวยๆแบบนี้นี่นะดูก็สวยได้เห็นไหมเนี่ยทุกคนดูดิ เออ ถ้าเรื่องฟิลเตอร์เกาะหน้าเนี่ย อย่างเงี้ยนะ iPhone เหนือ Android ทุกรุ่นนั่นดูลองมาหมดแล้ว จะพิกซงพิกเซลอะไรไส้แตกหมด แต่ถ้าเกิดคุณจะเอากล้องธรรมดาไปถ่ายแข่งกันนะ Android ตบคว่ำหมดอ่ะอืมแต่ถ้าแสงแดดเยอะๆ iPhone ก็ยังดีอยู่นะ เออ แล้วเอาไปแต่งเพิ่มก็โอเค คือมันแล้วแต่คนว่าเก่งหรือว่าถนัดแนวไหน แต่ถ้าคุณจะเอาถ่ายผ่านแอปสวยอ่ะ คุณจะถ่ายแบบ TikTok ถ่ายผ่าน Snow ถ่ายผ่าน Beauty Cam อะไรเงี้ยเราว่า iOS เหนือกว่าเยอะ อืม ชัวร์เหตุผลก็มันก็เพราะว่าพวก Android เนี่ยมันมีรุ่นเยอะเกินไป คนทำแอปมันทำยาก มันแบบถ้าอย่างพวก iPhone อย่างเงี้ยมันเรียกกล้องขึ้นมาอย่างเงี้ยมันแบบรู้ว่าอ๋อต้องเรียกกล้องแบบไหนยี่ห้ออะไรชื่ออะไรเซนเซอร์อะไรเงี้ยขึ้นมาใช่ไหมระบบก็มีแค่อันเดียวอะไรเงี้ยทำแอปก็ปรับแต่งได้ไม่ยากอะไรเงี้ยพอเป็น Android ปุ๊บมันต้องแบบใช้วิธีแบบเหมือนกับ capture screen แบบ record หน้าจอทีนึงอะนะมันเรียกยากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เวลาถ่ายผ่านแอปเนี่ยมันสู้ iOS ไม่ได้ แต่ถ้าถ่ายสต็อกอัดกันเนี่ยโอ้โหยังไงเราว่า Android ไม่ธรรมดา มีหลายแบบให้เลือกด้วย คุณอยากได้แบบไหน Oppo Vivo Samsung อ่ะมาดิ ได้หมดอะหัวเว่ยอย่างเงี้ยช่วงหลังๆนี่หนักเลย Xiaomi อย่างเงี้ยเทพๆทั้งนั้นอ่ะแล้วทุกคนล่ะคิดว่าชอบหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะนี่แค่พรีวิวนะเดี๋ยวกลับไปเจอกันในห้องค่ะอ่ะเรามาสรุปกันดีกว่านะทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วว่า ปีนี้เนี่ย iPhone เองก็พยายามที่จะปรับหลาย ๆ อย่างขึ้นมาให้มีประสบการณ์การใช้งานที่ที่มันดีขึ้น ตัว Pro Max ใหญ่ไหมอืมก็ใหญ่นิดนึง น้ำหนักเยอะค่อนข้างที่จะหนักนะฮะบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอสมควรเลยทีเดียว แต่ว่ามันมันสัมผัสได้ถึงคุณภาพมันเหมือนกันนะ ส่วนตัว Pro เนี่ยเราว่าน่าจะขายดีมาก เพราะว่ามันเล็กแล้วก็ได้สเปคกล้องที่มันเทียบเท่ากับตัวของ Pro Max ด้วยนะฮะมันก็เลยอาจจะประมาณว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากได้ตัวที่มันน้ำหนักเยอะเกินไปเนี่ยเราคิดว่าตัว Pro เองเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะมากๆเลยจับถือสะดวกเลยนะฮะแต่มีน้ำหนักนิดนึงแหละแต่ว่าโอเคจับถือสะดวกดีเหมือนกันนะคะทั้งสองตัวเนี่ยก็เป็นตัวเรือธงและของทาง iPhone เขาแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงต้องรอให้นดุจเนี่ยไปลองเล่นก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างกล้องเนี่ยเป็นยังไงรู้สึกยังไงแบบไหนบ้างเพราะว่าสุดท้ายแล้วต้องใช้ประสบการณ์จริงๆก่อนในการที่จะรีวิวได้เนาะโดยส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยเราว่ากล้องหน้าเขาสวยขึ้นจริงๆนะนดุจไปลองใช้กับฟิลเตอร์ TikTok อะไรเงี้ยแบบโอ้โหสะพรึงอยู่นะได้อยู่นะเธอแบบว่ามันมันดูเคลียร์มันดูสว่างสดใสแบบ มันดูดีมากเลยอะเธอใครที่เป็นสายแบบใส่ฟิลเตอร์เข้าไปอะไรอย่างงี้นะเราว่าน่าจะชอบมากๆกับตัว สิบเจ็ด Pro แล้วก็ สิบเจ็ด Pro Max ที่แบบค่อนข้างดีมากแต่สิ่งหนึ่งที่เราเจอกันตลอดก็คือการใส่ฟิลเตอร์ไปใน TikTok แล้วเนี่ยเครื่องจะร้อนเร็วมากนะอย่าง สิบห้า Pro Max ของนดุจเนี่ยใส่ฟิลเตอร์แล้วถ่ายภาพนิ่งนะแค่ สองสาม รูปอะหน้าจอ drop แล้วเครื่องร้อนจี๊ดเลยแค่ สองสาม รูปแบบบินไปสวรรค์แล้วอะนะมันร้อนมาก สิบ สิบห้า Pro Max เนี่ยมันอะไรแต่ว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าหลังจากที่ประสบการณ์ใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันมันรู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างนะแต่ที่เราสัมผัสได้เลยคือกล้องหน้าดีขึ้นมากแล้วก็ skin tone ต่างๆอะไรก็ดูดีขึ้นมากเลยแต่ว่าด้วยน้ำหนักที่เยอะขึ้นนะวัสดุที่เปลี่ยนไปแล้วที่ไม่ใช่ไทเทเนียมแต่เขาบอกว่าตัวอลูตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเกรดสูงแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีใส่ vapor chamber เข้ามา ก็อาจจะตอบโจทย์หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนึงว่าเป็นอย่างไรการรีวิวต้องให้เวลานดุดนิดนึงนะครับเพื่อที่จะทดสอบให้เต็มที่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่นะ ก็อยากให้ทุกคนกดติดตาม StepGeek เอาไว้ด้วยข้างล่างนะฮะจะได้รู้ว่าโอเค มาแล้วเป็นอย่างไรเราเนี่ยต้องซื้อเองมานะฮะดังนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะศึกษาในการที่จะเรียนรู้เขานิดหนึ่งละกันนะเพิ่งได้เครื่องมาวันนี้เท่านั้นเองโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับใครที่ชอบ iPhone สิบเจ็ด Pro หรือ Pro Max ลองคอมเมนต์บอกดูหน่อยกันแล้วกันว่าชอบรุ่นไหนมากกว่ากันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสุมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย